สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ามื้อนี้นะครับกสิพาพี่น้องนะครับมาถอนมันนะครับมันเดือนสิบเอ็ดนะครับผมมันเดือนสิบเอ็ดปลูกไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวานะครับช่วงปลายฝนนะครับผมช่วงปลายฝนแต่ว่า ก็อยากปลูกหลาแน่นะครับดินมันอยาก อ่า ดินมันอยากเย็นแล้วนะครับผม อ่าแต่ช่วงอ่าเพิ่นก็เกิดแน่บ่เกิดแน่เนาะช่วงปลายฝนฝนแรงนะครับพาแรงมาได้นะครับผม สิได้อยู่ประมาณนี้นะครับผม ใส่ได้อยู่ประมาณนี้แหละนะ เพราะว่ามันเนี่ยก็เริ่มเน่าละนะครับผมเริ่มเน่าเริ่ม อ่า ฝนตกนะครับน้ำมันหึ่มน้ำมันท่วมนะครับผมก็จำเป็นต้องถอนออกแล้วนะครับผมในประมาณเก้าถึงสิบเดือนนะครับผมประมาณนี้นะครับอายุมันเก้าถึงสิบเดือน นะครับ แต่ว่ากับบ่เต็มที่ปานใดนะครับเริ่มเน่าแล้วที่แรกว่าจะเก็บไว้นะครับ อ่าเน่าหลายนะครับผม นะครับ สภาพเริ่มเน่าเน่าจาก น้ำนะครับฝนตกน้ำ ท่วมน้ำหึ่มนะครับน้ำ ฝนตกลงมาหลายเกินไปนะครับที่แรกก็ว่าจะเก็บไว้ อีกจักเดือนสองเดือนนะครับผม แต่ว่าน้ำท่วมหลายนะครับ น้ำบ่ไหลเลยนะครับฝนตกดูนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้มันเริ่มเน่าแล้วนะครับ มันเริ่มเน่าเบิดนะครับ มันเริ่มเน่านะครับเริ่มเน่าจากปลายขึ้นมาเลยนะครับพี่น้อง ก็บ่เต็มที่ปานใดเนาะ นะครับปัญหาเฮานี่แหละนี่เห็นบ่เริ่มเน่าเบิดล่ะนะครับ ก็บ่นี่ปานใดนะครับ เป็นพันธุ์ แปดหนึ่งผสมกับอีเลี้ยงหน่อยนะครับผม ผสมกันนะครับ มันหาพันธุ์มันยากนะครับหาพันธุ์มันยากเนี่ยแหละจะว่ามันหึ่มนะครับถ้าเฮาบ่ปลูกย้อนไว้เดือนสิบเอ็ดนะครับถ้าปลูกไว้ตามฤดูกาลนะครับเดือน อ่ามีนาเมษาพฤษภาวังหันนี่ถ้ามันช่วง สิถอนออก แห้งเน่าหลายกว่านี้นะครับแห้งเน่าหลายกว่านี้ ในช่วงนี้กำลังเริ่มเน่าก็เลย อ่า พาพี่น้องมาถอนนะครับ เริ่มเน่าแห้งนะครับเริ่มเน่าแห้ง นี่นะครับพี่น้องครับประมาณนี้นะครับ เพิ่นหัวตะมาส่วนให้นะครับเพิ่นมาส่วนให้ เพิ่นก็หัวกะมานะครับก็ เก็บกองไว้ก็ได้บ่หลายปานใดนะครับ มันผสมกันหลายสายพันธุ์มึงเนี่ยพี่น้อง หัวใหญ่ๆยาวๆเน่าเบิดนะครับเนี่ยเห็นบ่ นะครับ หัวใหญ่ยาวแต่ว่าเน่านะครับเริ่มเน่าออกมา หลายแล้วครับ เนี่ย นะครับเริ่มเน่าแต่ว่าเน่าแล้วเพิ่นก็ฉีก แท่งรากได้ป่ะรากฝอยออกมานะครับแท่งรากฝอยออกมาต้นกะ เริ่ม แตกกิ่งออกหลายนะครับ นี่ครับ มันเหงาใหญ่ๆนี่เน่าเบิดนะครับ เนี่ยครับ เหงาใหญ่ๆนี่เน่าเบิดนี่เน่าช่วงปลายเพิ่นนี่นี่ครับ เนี่ย เน่าเน่าหลายนะครับเน่าหลาย ประมาณนี้ครับ ใส่ขี้ไก่รองพื้นแน่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ยเราต้องตากดินไปสักก่อนนะครับเพราะว่ามันเริ่มเน่านะครับมันเป็นเชื้อรานะครับแต่มันใส่ขี้ไก่ลงไปในแห้ง มูนอุ่ยปุยเลยล่ะนะครับพี่น้อง เป็นเชื้อราบ่มนะครับ นะครับเห็นบ่พี่น้อง หัวใหญ่ๆเริ่มเน่าเบิดนะครับ เนี่ย ว่าจะเก็บไว้อีกสักระยะหนึ่งยังจะถอนคือสิบ่ไหวแล้วนะครับผมมาถอนออกเบิง ราคามันก็บืนใส่สองบาทนะครับผมราคามันก็บืนใส่สองบาทในช่วงนี้นะครับกับโบเป็นอย่างเนาะ มันราคามันก็มีขึ้นมีลงปกติธรรมดานะครับผมปกติธรรมดาของเพิ่นนะครับราคามันก็ได้ ตามกลไกของร้านมันนะครับเป็นปกติอยู่นะครับ แต่ว่าปีนี้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าลงมาคักอยู่นะครับผม ลงมาคักอยู่แต่ว่าช่วง ปลายปลายปีนะครับราคาจังขีดีดสูงนะครับอ่าอดเอานะครับพี่น้องอ่าได้เท่าใดอ่าได้เท่าใดก็ถูๆไถๆไปซะก่อนเนาะนะครับบ่มันหยัง อ่ะนี่ครับ ก็ ถ้ามันเน่าเริ่มเน่าเนี่ยบำรุงจังไดก็บ่ฟื้นบ่คืนได้พี่น้องเราต้องถอนออกนะครับเราต้องถอนออกเนี่ยครับก็หัวใหญ่นะครับหัวใหญ่มันเก้าเดือนสิบเดือนกับหัวใหญ่ถือว่าหัวใหญ่อยู่เพิ่นกำลังเริ่มเน่านะครับเริ่มเน่าเน่าไปหลายเลยนะครับผมนะครับ เน่าไปหลาย นะครับ จักสิได้ซ้ำใดนะครับ ได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นละนะครับผม สายพันธุ์ อีเลี้ยงหน่อยนะครับนี่ ซุ้มนี่เป็นอีเลี้ยงหน่อยครับซุ้มนี่แต่ว่าหัวใหญ่เด้ อ่ามันบ่ได้หัวหน่อยอุปุอีปีเด้ครับพี่น้องตอนไปตอนไปเอาล่ำ พันธุ์เพิ่นมานี่ หัวอ่อนหลอดแอดแลดทอแขนแต่ว่าเนี้ยบ่ยาวเด้นะครับแต่ว่าออกรอบดีอยู่แต่ว่าตัวนี้เอามา ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ร่องพื้นแล้วหัวมันยาวดีนะครับโดโลไม้น้ำโดโลไม้วานไปน้ำนะครับไล่ละกระสอบ นะครับ แล้วก็ฉีดปุ๋ยนะครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับผสมน้ำยาเร่งรากแล้วก็ใส่ปุ๋ยเกตยิบห้าห้านะครับ ก็ฉีดบำรุงเรื่อยๆนะครับตามสูตรนั่นแหละครับตามสูตรที่ผมแนะนำพี่น้องนั่นแหละนะครับก็ถือว่าได้ผลดีอยู่นะครับอ่ามันก็ขึ้นอยู่กับฝนฝ่าน้ำนะครับแต่ฝนตกดูๆอย่างสี่นะครับมันเดือนสิบเอ็ดเขาก็เริ่มทยอยเอาออกนะครับ เพราะว่ามันกำลังได้ขวบเพิ่นนะครับกำลังได้ขวบแล้วนะครับถ้าปล่อยไปนะครับผลผลิตเสียหายนะครับยับเยินเลยนะครับ ผ้า กันเอาออกนะครับช่วงนี้นะครับบ่ได้นะปล่อยไปกะ เน่าเสียหายครับพี่น้อง ถอนออกรอบนี้บ่หลายครับประมาณไร่กว่าๆครับพี่น้องอ่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับถ้าเฮาบ่ ถอนออกกะเน่าเบิดนะครับ นะครับเขาก็จังปลูกไม้นะครับปลูกไม้ตากดินไปสักก่อนจัก อ่าเครื่องเดือนแล้วก็ จังไถปลูกไม้นะครับ เน่าหลาย ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องนะครับบำรุงกันแบบคือเบานั่นแหละนะครับกับหัวใหญ่นะครับ น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับ เน่าครับ นี่เห็นบ่ เริ่มเน่าหลายนะครับเริ่มเน่าหลาย นะครับ เออมันก็หัวใหญ่อยู่นะครับ ถือว่าหัวใหญ่อยู่ แต่ว่าหางเน่า เกิดจาก น้ำฝนนะครับน้ำหึ่มนะครับบ่ได้เกิดจากเชื้อราหยังทั้งสิ้นนะครับ มันเน่าเนี่ยแต่ฝนฤดูฝนเนี่ยนะครับ ฝนตกลงมาน้ำหึ่มนะครับ น้ำท่วมนี่คือปัญหาใหญ่เลยนะครับในช่วงหน้าฝนทางเขาปลูกย้อนเป็นมันเดือนสิบเอ็ดเขามาเอาออกในช่วงนี้ก็ เฮ็ดให้ เกิดความเสียหายนะครับเฮ็ดให้เกิดความเสียหายนะครับ นะครับ ก็หัวก็ใหญ่ดีนะครับหัวก็ใหญ่ดีอยู่นะครับ ก็เป็นปกติอยู่ แต่ว่าเพิ่น อยากเริ่มจากเน่านะครับเริ่มจากเน่า ถือว่าโอเคอยู่ ซุ่มที่เพิ่นบ่เน่าก็มีคือกันนะครับ นะครับ เริ่มเน่าหลาย ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ก็ใส่สูตรคือผมเอาแล้วครับผมหลังจากนะครับเขาเสียบไปแล้ว หนึ่งเดือนก็ผสมน้ำยาเร่งรากแน่ปุ๋ยเกตยิบห้าห้านะครับแล้วก็ ถ้ามันต้นใหญ่เริ่มใหญ่เขาก็ผสมศูนย์ศูนย์หกศูนย์เข้าไปน้ำจักเครื่องซ้อนจักซ้อนหนึ่งสินะครับผมก็ เปรียบเทียบเอาว่า มันเฮานี่ในช่วงใดเป็นตะฉีดในช่วงใดบ่เป็นตะฉีดนะครับ ถ้าเป็นช่วงแรงๆนะครับ เฮาก็ฉีดเอานะครับ แต่เป็นช่วงหน้าฝนจังซี่ก็ถ้ามีโอกาสได้หยอดก็หยอดเอาครับพี่น้อง ก็ดีคือกันนะครับครับผมคลิปนี้ก็ขอจอยเพียงซ้ำนี้แหละครับพาพี่น้องมาเลาะเบิ้งนะครับผ้าถอนมันเดือนสิบเอ็ดนะครับมันก็เริ่มเน่าแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจอยเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ